ไม่ได้คิดว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ครับก็ดีใจที่แฟนๆแบบว่ารู้สึกสนุกมันแล้วก็หวาดเสียวก็กลัวไปกับภาพยนตร์เราด้วยครับตอนนี้ก็ไปไหนก็มีคนแบบเรียกยักยักอะไรเงี้ยครับคุยกันแบบขำๆครับว่าแบบเอ้ยตอบรับดีขนาดนี้ทำภาค2ได้ไหมอะไรเงี้ยก็น่าสนใจครับถ้าสมมติว่าจะมีโอกาสได้ทำภาค2อะไรเงี้ย
พาพี่ยาย่าไปดูยังครับ
พาไปดูหรือยัง
เคยคุยแล้วย่าบอกว่าไม่กล้าดูกลัว
อ๋อพี่ย่ากลัวผี ยินดีกับพระเอก
ยอดค่ะ
โอ้ ใช่ครับขอบคุณครับดีใจมากดีใจมากครับเราก็ทั้งทีมนักแสดงแล้วก็ ทีมงานก็ไม่ได้คิดว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ครับ ก็ดีใจที่แฟนๆแบบว่ารู้สึกสนุกมันแล้วก็หวาดเสียวก็กลัวไปกับภาพยนตร์เราด้วยครับ
ที่ตอนคุยกับพี่แป๊บพี่คุยตอนนั้นวางไว้ไหมว่าอยากจะได้แค่เท่าไหร่หรืออะไรเงี้ย
โหคือไม่คิดกันเลยครับเราจริงๆเรา ก็ไม่รู้ด้วยว่า แฟนๆที่ดูอะครับจะรับเขาเรียกว่าเวลาดูแล้วจะได้อรรถรสอะไรบ้างจะรู้สึกชอบหรือเปล่าหรือว่าไม่ชอบอะไรเงี้ยเพราะว่า หนังภาพยนตร์บางคนก็สนุกบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่สนุกอะไรเงี้ยครับใช่มันก็แล้วแต่ความชอบของคนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอผลตอบรับออกมาเราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจมากๆเราดีใจมากๆแล้วก็เราก็คงจะต้อง วางแผนโปรโมทกันอีกยาวๆไปในช่วงเดือนนี้อะไรเงี้ยครับ
เสียงชื่นชมเรื่องบทบาทของเธอในเรื่องคือ
ครับ
มากระหึ่มมากว่าเอ้ยเป็นการ
ผม
challenge บทบาทที่แบบไม่เคยณเดชน์เป็นรูปแบบนี้มาก่อนเลย
ครับอาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องก็จะแบบ ยิงผีด้วยมีพูดแบบคำหยาบด้วยมีตะโกนโวยวายเป็นสายแบบว่าบู๊สาย fighter อะไรเงี้ยครับคนก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเรา look นี้อะไรเงี้ยครับผมก็แบบในละครก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะเนาะพอมาหนังภาพยนตร์มันก็มีความ freedom มากขึ้นอะไรเงี้ย
ได้อ่าน feedback มาไหมครับว่าคนชมลุงยักษ์เยอะมากเหมือนกันไอพี่เออลุงยักษ์
<coughs> ลุงยักษ์ก็ดีใจครับดีใจครับจริงๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบครับผมแล้วก็แต่ว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่มันเดินไปด้วยกันระหว่างพี่น้องนะครับจริงๆแล้วก็ขาดไปคนใดคนหนึ่งไม่ได้นะฮะ
เอาก่อน ความอบอุ่น
ครับผม
เออ
ได้เลยครับ ครับ ได้เลยครับ
ทำไมนำเสนอ
เดี๋ยวถอดเสื้อกอดให้ครับผม
เออหลายคนแซวกล้ามลุงยักษ์เยอะด้วยค่ะ
ครับหลายคนก็งงว่าถอดทำไมนะฮะ หลายๆคนว่าน้องชายสองคนก็ไม่ถอดนะครับผมแต่ลุงยักษ์คงอาจจะแบบเหม็นครับเหม็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรในฉากมันจะมีเรื่องที่แบบต้องถอดเสื้อจะมีกลิ่นแบบว่ากลิ่นสาบอะไรเงี้ยลุงยักษ์เป็นคน
เออ
sensitive ครับผมเรื่องถอดเสื้อมาปิดจมูกครับผม
อ่า
หลายคนชื่นชมเรื่องความรักในครอบครัวที่สามารถสื่อสารออกมาได้ดีมาก
อัน
ครับก็ ดีใจครับเพราะว่าผมเองก็น่าจะเข้าใจเรื่องพวกนี้เพราะเราก็เป็นคนที่เราดูแล ครอบครัวมาแล้วฮะหมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่น้องในครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเข้าใจเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นการปกป้องดูแลคนในครอบครัวก็ผมว่ามันเข้าถึงง่ายสำหรับตัวผมอะไรเงี้ย
อะไรที่มันถูกจริตคนดูจึง ได้กระแสตอบรับดีขนาดนี้
อืม ผมว่าน่าจะเป็นหนังผีที่มันผสมความเป็นตะวันตกด้วยนะครับในความบู๊ล้างผลาญการสู้กันระหว่างผีที่เข้าสิงร่างมนุษย์แล้วก็มนุษย์คนหนึ่งที่ต้องการจะปกป้องชีวิตของน้องสาวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะคนก็รู้สึกว่าแบบมันอบอุ่นแล้วก็คนที่อ่านนิยายก็น่าจะเข้าใจดีว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวอะไรเงี้ยครับแต่พอมาใน part ของหนังเราก็จะมีปรับให้มันรู้สึกสนุกมากขึ้นตื่นเต้นมากขึ้นมันมากขึ้นเท่านั้นเอง
พอมาถึง300 ล้านแล้วมีคุยกับทีมไหมครับว่าอยากจะ challenge ไปที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
500
จริงๆเรา ก็ได้คุยครับแต่ว่าเขาก็จะ ค่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆครับก็เดี๋ยวดูว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับผม
อ่า ให้มันออร์แกนิก
ใช่ครับใช่ใช่
เออ เออเห็นกระแส
นี่เดี๋ยว
มีทีมจะไปแก้บน
เออ
ยังไม่มีบนไหมครับยังไม่บนแต่ว่า
<laughs>
ถ้าแบบเหมือนกับคุยไว้ว่าถ้าได้เท่าไหร่ไม่รู้ครับจะไปไหว้ศาลหลักเมืองที่กาญจนบุรีครับ
อ๋อ
พอหลายคนบอกว่าเรื่องนี้นอกจากความน่ากลัวแล้วสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเฮียยักษ์
เราก็
ใช่ครับ หลายคนก็จะบอกผมกร้าวใจมากเลยแบบว่า
เออ
ครับงานดีมากอะไรเงี้ยครับผมครับ
แต่เห็นพี่คุยบอกว่าเหมือนจะเตรียมทำภาคสองด้วย
เออใช่
ครับถ้าพี่คุยบอกก็พี่คุยบอกแล้วเหรอครับ
ได้ยิน
อ๋อได้เออ
ได้ยินจากกระแสข่าวหลายคนเรียกร้องอยากให้มีภาคสอง
อ๋อเหรอฮะ เดี๋ยวรอ official ดีกว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็เราก็คุยกันแบบขำๆอะครับว่าแบบเอ้ยตอบรับดีขนาดนี้ทำภาคสองเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ทางคุณแป๊บกับทางช่องสามด้วยครับผม
อ่า การที่ธี่หยดแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โรงหนังคึกคักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างหนังไทยแบบมัน
อืมครับ เออหนังไทยมันซบเซามานาน
เออ ก็ดีนะครับดีใจมากๆเลยดีใจมากเพราะว่าเออเราบางคนก็ส่งมาแบบเอ้ยเนี่ยรอบนี้เต็มเลยอะไรเงี้ยก็จะเหลือแถวหน้าสักสองสามแถวหน่อยก็ไม่มีใครแบบว่าอยากจะไปแบบนั่งเงยหน้าดูอะเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็เออแบบมันก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออเราก็ไม่ได้สัมผัสความรู้สึกแบบนี้มานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ไปไหนก็มีคนแบบเรียกยักษ์ยักษ์อะไรเงี้ยครับ
เออ
ครับอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็มีแฟนๆใหม่มากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับครับ
อืมพี่
ไปอุดรมาเป็นไงบ้าง feedback แฟนๆที่อุดร
คนเยอะมากครับคนมาแบบว่าร่วมสนุกด้วยหน้าเวทีด้วยอะไรเงี้ยเยอะมากๆเลยแต่ก็ถามนะครับว่าดูธี่หยดยังครับยังไม่ดูนะฮะฮะ
<laughs> มีโอกาสพาพี่ยาย่าไปดูยังครับ
อยากไปดูหรือยัง
ยัง
เคยคุยแล้วย่าบอกว่าไม่กล้าดูกลัว
อ๋อพี่ย่ากลัวผี
กลัวเพราะว่าแฟนผมก็กลัวผีจริงผมก็กลัวผีแต่ผมเป็นคนชอบหนังผีไง
เขาไม่ได้ขายหนังผี
เออ
เออ
แต่แฟนผมนี่ดูไม่ได้
อ่า
เดี๋ยว ปิดโอ้งั้นก็อย่าดูเลย ถ้าปิดหูปิดตาด้วย
<laughs> เลยยังเลยไม่
แต่มันเป็นผลงานแฟนนะเขา
คือย่าเป็น
ฮะ
ก็ต้อง support หรือเปล่า
เขาแบบเขาเดี๋ยวรอให้เขาแบบตั้งสติตั้งตัวก่อน
<laughs>
นะฮะ
คือย่าเป็นคนกลัวผีจริงๆเหรอเนี่ย
ฮะ
เออหรือว่าคิวไม่ได้
จะได้แบบเออ
ชวนแล้วชวนแล้ว
เสร็จแล้ว
ชวนไปดูยังไม่กล้าไปแบบ
อ๋อ
ขอเวลาหน่อยแต่ช่วงนี้ยุ่งยุ่งมาก
คือเขาเป็นคนกลัวผีจริงๆเหรอณเดชน์พี่ย่า
มาน้องไม่ค่อยชอบแบบไม่ค่อยชอบอะไรที่แบบตกใจหรือเป็นแบบกระชากอารมณ์เลย jump scare อะไรเงี้ย
เออ
เขาไม่ค่อยชอบ
แล้วได้ขายงานเขาว่ายังไงบ้างว่าไปดูส่วนไม่น่ากลัวขนาด
ไม่ขายให้เขาแบบว่าให้เขาแบบว่า
ให้รอเจอเอง
เออแบบว่าให้ดูอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาไปดูนะอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าดีใจ
อ๋อเลย
แอบถามถึงภาคสองอีกนิดนึงถ้าสมมติว่ามันจะทำจริงๆอะไรเงี้ยเรายินดีไหมณเดชน์
อืม ก็จริงๆแล้วดีครับแต่ว่าก็เดี๋ยวมาดูกันอีกว่าจะทำออกมาในแนวไหนอะไรเงี้ย ก็ ก็น่าสนใจครับถ้าสมมติว่าจะมีโอกาสได้ทำภาค2อะไรเงี้ยผมว่าแฟนๆก็คงอยากรู้ว่าอีผีชุดดำเนี่ยมันจะตายเมื่อไหร่หรือมันจะตายยังไงใช่ไหมฮะผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนก็อยากจะเดินทางไปกับพวกเรานะครับ
มันยังมีเรื่องที่สามารถเอาไปเล่าต่อได้
ใช่ใช่เพราะว่า ถ้าใครได้ดูแล้วก็คงจะทราบดีว่ามันยังไม่จบเพราะมันร้ายมากๆผีตัวนี้อะไรเงี้ย